รัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศนโยบายยกเว้นการเกณฑ์ทหารหากมีลูก สาม คน พร้อมทั้งเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรเป็น หนึ่ง ล้านวอนหรือประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนสำหรับผู้ชายที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และต้องลาไปเลี้ยงดูบุตร ซึ่งหลังจากมีประกาศออกมาก็กลายเป็นประเด็นสุดเดือดในโลกออนไลน์ทันที ซึ่งตามกฎหมายกำหนดให้ชายชาวเกาหลีใต้ทุกคนที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง ยี่สิบแปด ปี เข้าเกณฑ์ทหารเป็นเวลาอย่างน้อย สิบแปด เดือน ซึ่งหมายความว่าจะต้องมีลูก สาม คนก่อนอายุ ยี่สิบแปด ประชาชนจึงมองว่าการแต่งงานก่อนอายุ สามสิบ และมีลูก สาม คนนั้นไม่สมจริง พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปไตยแห่งเกาหลีก็วิพากษ์วิจารณ์ในข้อยกเว้นนี้เช่นกัน นายคิมซองฮวาน ประธานคณะกรรมการนโยบายของพรรคกล่าวว่า ผู้หญิงไม่ใช่เครื่องมือในการคลอดบุตรหรือวิธีการยกเว้นการเกณฑ์ทหาร เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีลูก สาม คนในวัย ยี่สิบ ปี ในเมื่ออายุเฉลี่ยการแต่งงานสำหรับชายและหญิงเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ปี ซึ่งในโลกออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงข้อยกเว้นนี้ว่านี่เป็นโครงการยกเว้นการเกณฑ์ทหารของลูกคนรวย เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากที่จะกล้าให้กำเนิดบุตร สาม คนก่อนอายุ สามสิบ ปี โดยไม่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ โดยมีการแสดงความคิดเห็นมากมาย เช่น คนอุ้มท้องและคลอดลูกคือผู้หญิง แต่ผู้ชายได้รับการเกณฑ์ทหาร ผู้ชายคลอดลูกได้แล้วหรอ เป็นต้น